เอาละครับทุกคนครับ ได้เวลาแล้วนะฮะ มาถึงแล้วอาทิตย์นี้สำหรับอัปเดตที่เขาเกริ่นมานานแล้ว อัปเดตที่เขาบอกว่าผู้เล่น free to play นะครับ จะชอบมากๆ อัปเดตอาทิตย์นี้เป็น diamond นะฮะ อย่างที่เราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นเหมืองขุด diamond Diamond Breakable Diamond Chest Diamond Loot Bag Diamond Enchant เอ๊ะ ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คูณ 3 Diamond Potion อันนี้เป็นน้ำยานะฮะ New Easter Huge Easter ยังอยู่ ใช่ไหม rank ใหม่ Crystal Exclusive อันนี้เป็นแพ็คใหม่ โอเค อ่ะฮะ ยังไม่ได้เล่นเลยครับพี่ ผมว่าเราไปดูที่หน้าเว็บก่อนดีกว่านะครับ อันแรกนะครับทางเข้านะฮะตรงนี้เป็นเหมืองขุด diamond นะครับ ข้างในเหมืองนั้นมี 3 โซนด้วยกัน มีโซน Paradise โซนไซเบอร์ โซน Mythic นะฮะ แต่ละโซนนั้นต้องมี rank ที่ถึงก่อนถึงจะ unlock ได้ และต้องใช้ diamond ในการปลดล็อกนะครับ <laughs> Huge Pet to the Wild ปล่อยสัตว์เลี้ยงเข้าสู่ป่า ตัวใหญ่ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่ามี 3 โซนด้วยกันนะฮะ 2 โซนแรกเนี่ย rank ต้องถึงแล้วก็ใช้ diamond ในการปลดล็อก ส่วนโซนสุดท้ายเนี่ยใช้ตัวใหญ่ เป็นการปล่อยตัวใหญ่เพื่อปลดล็อกในโซนนั้น ส่งตัวใหญ่เข้าป่านะฮะ โอ้ คิดได้ยังไง <laughs> ดีไม่ไททานิกนะ โอ้ยผู้เล่น free to play จะชอบมากครับ ต่อไปก็คือที่ฟาร์ม gem ฮะ สามารถฟาร์ม gem ได้ ในโซนที่เป็นโซนเหมือนเป็นโซนดึกดำบรรพ์นะครับ มีสมบัติที่เป็น gem นี่อันใหญ่ด้วย อ้าว แต่เขาบอกว่าไม่เหมือนในโลกปกตินะฮะหีบสมบัติ gem อันนี้เนี่ย จะได้ gem น้อยกว่า เหมาะสำหรับคนที่ AFK เอาทำไมอย่างนั้นน่ะ ต่อไปอ๋อมี loot bag มี loot bag ที่เป็น diamond ฮะ loot bag เนี่ย มีโอกาสที่จะ drop ออกมานะครับ ในระหว่างที่ขุด ก็จะเต็มไปด้วย diamond แต่ว่าแม่เหล็กไม่สามารถทำงานได้ เอาอีกแล้ว โอ้โห แต่ละอย่างแต่ละโซน โอ้โห ไม่สามารถใช้แม่เหล็กในการดึง loot bag มาได้ แล้วจะมีแม่เหล็กไว้ทำไม โอ้ผมว่าเขาตั้งใจว่าจะไม่ให้ AFK ในโซนนี้นะฮะ คือถ้าเกิดอยากเก็บ gem ได้เยอะต้องเล่น AFK ไม่ได้ Diamond มี skill ใหม่ Diamond Bag Luck 1-5 บวก 5%ถึง 25% Diamond Bag อ๋อ drop อันนี้ครับ drop loot bag นะฮะที่เป็น diamond มีโอกาสบวก 5%ถึง 25%ที่จะ drop ต่อไปคือ Diamond Bag Master บวก 5%โอกาสที่จะอัปเกรด tier ของ Diamond Bag อัปเกรด tier คืออัปเกรดจำนวนที่จะได้จากถุง loot bag อันนั้นที่เป็น gem อันแรกคือมีโอกาสที่จะออกมามากขึ้น อันที่ 2 คือโอกาสที่จะได้รับเยอะขึ้น น่าจะอย่างนั้น อันที่ 3 Multiplier Madness นะครับ ตั้งแต่ 1-5 สัตว์เลี้ยงเนี่ย รับ 15%ถึง 100%รับเหรียญมากขึ้น ในระหว่างที่เป็น Random Multiplier คือบวก 15%ถึง 100%จากปกติอยู่แล้ว แต่ว่ามันมี Random Multiplier อีกนะฮะ การรวมที่แบบสุ่ม อาจจะมีตัวคูณเข้าไปอีก เพื่อให้ได้รับเยอะขึ้นไปอีก ก็แสดงว่าจะฟาร์มเหรียญง่ายขึ้นใน skill นี้ แล้วมันไม่แยกใช่ไหมว่าเป็นเหรียญไหน โซนไหน ต่อไปก็คือ Triple Diamond นะฮะ คูณ3 Diamond 15 นาทีนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็น super rare ไม่สามารถ drop ได้จาก gift ซื้ออย่างเดียว 400 Robux ได้ 5 boost boost ละ 15 นาทีนะครับ แสดงว่า gem มันน่าจะได้เยอะมั้ง เพราะว่าเขาให้เราเล่นไม่ให้ AFK ตัวใหญ่ตัวใหม่ครับ มาตัวเดียว ตัวนี้เป็นตัวฟรี น่าจะอยู่ในโซนอีสเตอร์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คใหม่ มีไททานิกตัวหนึ่ง เป็นคริสตัลหมดเลย คริสตัล egg เดี๋ยวนะอีสเตอร์ต่ออีกหนึ่งอาทิตย์แต่ว่าเขาบอกว่าจะเปิดสัตว์เลี้ยงได้ยากขึ้นครับอีสเตอร์จะเปิดได้ยากขึ้น เป็นเพราะว่าจำนวนเยอะเกินไปเหรอ Buff Diamond Cat Diamond Cat คือแมวที่ได้มาจากแพ็คที่ซื้อ gem นะครับ Diamond Cat จะมี skill Diamond ติดตัวมาเลย โอเค แล้วก็ nerf เรียบร้อยฮะ ดาวตก ฟาร์ม diamond ไม่ได้แล้ว ต้องมาฟาร์มตรงนี้แทน แล้วก็ฝากแบงค์เพื่อรับ gem ไม่มีแล้วนะฮะ รีมูฟเลย ไม่สามารถฝากแบงค์แล้วรับ gem ได้แล้วตอนนี้ รู้สึกว่าจะปิดไปนานแล้วนะ ปิดไปไม่ให้เปิดใช้น่าจะ 2 อาทิตย์แล้วมั้ง แล้วก็อันนี้คือออกไปเลยฮะ รีมูฟไปเลย หลังจากที่ได้อ่านมานะครับ ผู้เล่นที่ไม่ต้อง free to play ก็ได้ครับ ผู้เล่นทุกคนนะครับ จะชอบอัปเดตนี้แน่นอน โอ้โห ผมว่า ไม่รู้เขาคิดอะไรของเขาอ่ะ อันนี้ nerf ไหมเนี่ย รับมาสิ ผมว่าน้ำยาก็ไม่มีใช่ไหมตรงนี้ เพราะว่าต้องซื้ออย่างเดียว ไม่เข้าใจเหมือนกัน หลาย ๆ อย่างคือแบบไม่สมเหตุสมผลเลย อย่างเช่นให้ตัวใหญ่ ปล่อยตัวใหญ่ไปหนึ่งตัวเพื่อปลดล็อกโซนล่าสุดเนี่ย มันไม่ make sense นะฮะ มันเพื่ออะไร เข้าตรงนี้ ไปครับ ลองดู ได้มา 5,000 เอ๊ะ อ๋อ แรงผมถึงใช่ไหม อันนี้ใช่100,000โอเค100,000ปลดล็อกตรงนี้ 10 ล้าน อ่ะ ก็ยังพอได้อยู่ ถือว่าไม่เยอะมาก น่าจะพอมีเก็บกันอยู่นะฮะ <sighs> Release a huge pet โอ้โห ตัวใหญ่ ไม่ ก็อ๋อดีนะที่ผมมีอันนี้เยอะ เราฟาร์มอันนี้มาเยอะ อ่ะสักตัวหนึ่งไม่เป็นไรมั้ง แต่คนที่เขากว่าจะเก็บตัวใหญ่ได้เนี่ยผมคืออย่างน้อยๆเป็นตัวที่แบบ mythical ได้ไหมล่ะ Dark Matter mythical อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาน่าจะรับได้อยู่นะ ถูกไหมเพราะว่า อ่ะนายต้องเล่นเกมสักหน่อยไปเปิดตัว mythical มาเอามารวมอะไรอย่างงี้แต่นี่คือตัวใหญ่มันเปิดยากอยู่แล้วอ่ะ ผมต้องเสียสละไปตัวหนึ่งนะฮะ เจ้า Huge Error Cat ลาก่อนนะนายไม่ใช่มาเปลี่ยนทีหลังนะ ผมว่าคนต้องบ่นแน่นอนอันนี้ แล้วมาเปลี่ยนทีหลังว่าอ่ะเป็น gem ก็ได้ โกรธจริงๆนะคุณเพสตัน เราจะต้องปล่อยตัวใหญ่ไปเจ้า Huge Error Cat นะครับ หายไปตลอดกาล แน่ใจนะ ทำไงได้ล่ะเอาจริงเหรอ <laughs> ทำไมให้กดหลายรอบ เรียบร้อยฮะโซนสุดท้าย ลาก่อนนะเจ้า Huge Error Cat หายไปจริงๆฮะไม่อยู่แล้ว ในนี้ มีอะไรมีหีบสมบัติอันนี้ ลองฟาร์มดูซินี่คือสิ่งที่อยากรู้ เอ๊ะมันมี อ๋อเป็น gem หมดเลยเป็น gem หมดเลย เรามาดูกันฮะว่า1 tick จะได้ gem เท่าไหร่อันนี้คือยังไม่ได้ re skill นะ What <laughs> อย่าบอกนะว่าได้แค่นี้จริงๆ นี่คือคูณ10ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโซนสุดท้ายด้วยนะครับ โอ้ my god really นี่คิดมาดีแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้เจอโซนนี้นะครับชีวิตของผมเปลี่ยนไปเลยนะครับ ผู้เล่นทุกคนจะชอบมากเลยนะครับในการอัปเดตนี้มานะฮะ ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่นอนครับผม แต่ไม่แน่อันนี้มันแค่ติ๊ก อ๋อยังไม่มี loot bag เลยใช่มันต้องมี loot bag ด้วย แต่มันไม่ควรจะน้อยขนาดนี้นะ ฟาร์มจากข้างนอกยังได้เป็นล้านเลยอ่ะ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ครับ มันควรจะเยอะกว่านี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ไป nerf มัน ไป nerf ไป nerf ถูกไหม อะไรที่มันดีอยู่แล้วคือมันก็ไม่ได้แบบช่วยได้เยอะนะ มันช่วยได้ประมาณหนึ่งก็ไป nerf ไป nerf หมด จะได้ gem เยอะไหมยังไม่ได้คูณ3นะฮะ โอ้ my god คุณเพสตันนี่คือล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ฮะ prank หรือเปล่าอันเนี้ยอัปเดตนี้ เอ๊ะเราล้อเล่นนะอัปเดตนี้จริงๆแล้วไม่ได้ให้ฟาร์ม gem หรอก แกล้งเล่นนะ <laughs> อย่างนี้หรือเปล่าคุณเพสตัน อันนี้แทบไม่ขยับเลยฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อจริงๆ โอ้ยผมว่าโดนบ่นแน่นอนฮะ ไม่เหลือครับ เห็นเลยว่ามันไร้ประโยชน์มาก คือสัตว์เลี้ยงยังไม่ได้ re skill ก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ควรจะน้อยขนาดนี้ไง โอ้โห200กว่า คือเขาอาจจะกลัวอันนี้หรือเปล่า เงินเฟ้อนะฮะ gem เฟ้อเพราะว่าพอฟาร์ม gem ได้ง่าย มันก็ คนก็จะมี gem เยอะขึ้น แต่ปัญหาก็คือ ก็เขาออกแบบมาให้เป็นอัปเดตที่ฟาร์ม gem ง่ายๆไม่ใช่เหรอ มันก็ควรจะได้เยอะกว่านี้สิ แล้วก็อ๋อนี่ไง loot bag มาแล้ว เท่าไหร่ 10,000ไม่วิ่งมาจริงด้วยฮะ โอ้ย10,000เดียวเองอะกว่าจะได้ billion กว่าจะได้ billion ครับคุณเพสตัน มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ loot bag มา เลข2คืออะไร แสดงว่ามี จำนวนบอกฮะ แต่ละถุงคือได้เยอะได้น้อย ไม่เหมาะสำหรับ AFK ใช่ไหม คือต้องมาฟาร์มเอง เดินเก็บเอง ผู้เล่น Free to Play จะชอบมากเลยนะครับ <laughs> I like it อ่ะ เรามีตัวใหญ่มาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเปิดยากขึ้นนะฮะ อะไรอีกนะ มีอันไหนอีก ลืมไปหมดแล้ว <laughs> ลืมจริงๆ <laughs> blank ไปเลยตอนนี้ โอ้ ถ้าเกิดได้ตัวเล็กคือ Diamond Back Luck 1 นะฮะ 1 โอ้โห Companion 3 ก็จริงนะ แต่ว่า Diamond Back Luck 1 นะฮะ มันมี 1 ถึง 5 ยังจะกักอีกนะ ไม่ให้ 5 มา ส่วนตัวใหญ่เนี่ยได้ Diamond Back Master นะฮะ บวก 2% นะครับ โอกาสที่จะอัปเกรด Diamond Back อ๋อ ตัวเลขเมื่อกี้ก็คือเป็น tier ต่างๆ ใช่ไหม เลข 1 ก็ tier 1 เลข 2 ก็ tier 2 อะไรอย่างนั้น แต่ผมว่าไม่มีใครสนใจหรอก มันได้น้อยขนาดนี้ใครจะไปสนใจอ่ะ คิดว่าน่าจะมีการปรับครับ ผมว่าเขาต้องปรับแหละ ไม่อย่างนั้นคือ ตรงนี้เสียเปล่าเลยไม่มีประโยชน์เลยอะ ที่ทำมา โอ้โห ที่ Twitter ฮะ เรียบร้อยครับ เละ เอาอันนี้ออกแล้วกัน อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาครับ ผมอยากรู้ เอ้ย นี่ไงมาแล้ว Multiplier Madness โอเค ไปลองดู อยากรู้ว่าได้เหรียญเยอะขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน ไม่รู้ว่าในโซน hardcore ต้องใช้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ด้วยหรือเปล่านะฮะ ถ้าปลดล็อกโซนนั้น เรามาลองดูก่อน เมื่อกี้ แป๊บนึงนะ Cartoon Coin เราต้องใช้ Cartoon Coin 5 นะครับ อันนี้ อ่ะ แล้วก็ขุดดูกับกองไหนดี ให้มันเท่ากัน อ่ะ กองนี้ ดูว่าได้เหรียญเท่าไหร่ แสน ประมาณแสน โอเค แสนถึง150,000ประมาณนั้น ตัวเดียวกันนะฮะ พลังเท่ากัน แต่ว่าคนละ skill อันนี้คือ Madness ระดับ 5 เลยนะครับ รับเหรียญเพิ่มขึ้นอีก 100% ในระหว่างที่มีการ Random Multiplier นะฮะ เป็นยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ยังน่าจะยังไม่นับ รอสักแป๊บหนึ่งก่อน What <laughs> โอ้โห 50,000 60,000 ครับ อันเดิมดีกว่า หรือว่าอาจจะเป็นตัวคูณให้อีกทีนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นตัวคูณแบบต้องขุดให้ได้เยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวคูณให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โหผมเครียดเลยจะฟาร์มอะไรดีเนี่ย ฟาร์ม gem ก็ไม่มีประโยชน์ ฟาร์มเหรียญก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพิ่มขึ้นเลย แล้วก็ตัวใหม่ที่มาในโซนอีสเตอร์ก็เปิดยากขึ้นนะฮะ ไม่รู้จะทำอะไรดี เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ